สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู เรื่องของการเงินและเรื่องของความรักนะคะ ช่วง หนึ่งถึงสิบห้า กันยายน หนึ่งถึงสิบห้า กันยายนนี้ดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์ อืม อยู่ที่ราศีกันย์แต่ได้ตำแหน่งนิดนะคะ ได้ตำแหน่งนิด เอ่อ บางท่านถ้าเป็นในเรื่องของความรักคู่ใดก็ตามที่มีปัญหา ก็ อยากจะให้ประคับประคองกันนะคะ ช่วงนี้ อะไรก็ย่อมเกิดขึ้นได้นะคะ ช่วงนี้โดยเฉพาะกลางเดือนนะคะ ทุกท่านทราบแล้วว่าอาจจะมีในเรื่องปรากฏการณ์ราหูอมจันทร์ มันอาจจะมีโอกาสจุดเปลี่ยนจุดอะไรบางบางสิ่งบางอย่าง ส่วนชาวโสดค่ะนะคะ ชาวโสดเนี่ยดาวศุกร์เล็งราหูนะคะ เป็นคู่ คู่เสน่หานะคะ คู่เสน่หา ชาวโสดก็บางท่านนะคะ ก็อาจจะมีโอกาสได้พบรัก บางท่านได้พบรักคนมีตำหนิได้นะคะ บางท่านก็เป็นคนมีตำหนิ บางท่านจะมาในรูปแบบของกรรมเก่านะคะ อารมณ์ประมาณนั้นได้นะอ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าชาวธาตุไฟค่ะนะคะ ทั้งการเงินและความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง นะคะ ไม่ได้ทำนายความรักอย่างเดียวจะทำนาย การเงินและความรักของคุณด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะตัวมาดูนะคะของชาวธาตุไฟ เป็นยังไงบ้างเอ่ย โอ้โห ชาวธาตุไฟช่วงนี้ดาวอาทิตย์เนี่ย นะคะ ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งเกษตร ร่วมกับดาวพุธมหาจักรแล้วก็ ราชาโชคด้วย นะคะ ซึ่งส่งผลกับชาวธาตุไฟอยู่แล้วตรีโกณร่วมธาตุก็ช่วงนี้อ่ะอย่างน้อยๆชาวไฟอารมณ์ประมาณว่า ลุยฮึกเหิม นะคะอ่า เขาเรียกว่าขยันมุมานะอุตสาหะนะคะ เพราะว่าเรามองว่าคุณพยายามแหละในเรื่องของการเงินนะคะหนักเอาเบาสู้ทุกอย่างเลยนะคะ กว่าช่วงนี้มันเหมือนกับมีพลังอะนะคะมันเหมือนกับมีพลังในเรื่องของการหาเงิน การแสวงหาเงินแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายแต่ได้เงินนะคะ อารมณ์ประมาณนั้น ส่วน ในเรื่องของการเงินอย่างเช่นที่บอกนะคะ บางท่านใครที่ทำอาชีพค้าขายต้องบอกนิดนึงนะ บางทีอ่ะการแข่งขันทางการตลาด คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยช่วงนี้ไม่ได้แล้ว เราหยุดเราทำแบบ เรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่ได้แล้ว เราต้องมีการพัฒนาตนเองบ้างนะคะ ส่วนในเรื่องของ อ่า ระวังคนใกล้ตัวนิดนึงนะคะ ของชาวไฟให้ระมัดระวังในเรื่องของคนใกล้ตัว หรืออารมณ์ประมาณว่าคุณอาจจะมีในเรื่องของ เอ่อการติดต่อกันได้รู้จักนะคะ ผู้คนใหม่ๆนะคะคอนเน็กใหม่ๆ ช่องทางหารายได้ใหม่ๆได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ อ่าส่วนในเรื่องของบ้านค่ะนะคะ ในเรื่องของบ้านชาวไฟบางท่านในหลายๆท่าน นะคะ ก็ อารมณ์ประมาณว่า คุณอาจจะมีโอกาส นะคะบางท่านมีโอกาสในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง บางท่านมีโอกาสในเรื่องของการจัดการในเรื่องของบ้านนะคะ อารมณ์ประมาณนั้น และบางท่านก็มีโอกาสในเรื่องของการไกลบ้านเช่นกัน นะบางท่านก็มีโอกาสในเรื่องการไกลบ้านภายในบ้านก็น่าจะมีบางท่านก็อาจจะมีอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะนิดๆหน่อยๆเออในเรื่องของการไม่เข้าใจกันบ้างอารมณ์ประมาณนั้นส่วนบางบ้านจะมีข่าวดีนะคะบางบ้านจะมีข่าวดีค่ะชาวไฟนะคะส่วนในเรื่องของงานช่วงนี้เด่นหน่อยนะคะช่วงนี้จะดีหน่อย ช่วงนี้การติดต่องานการเจรจาการงานอะไรใดๆย่อมประสบความสำเร็จถึงได้มองว่าการเงินของการเงินของคุณช่วงนี้เด่นดีขึ้นโดยเฉพาะใครก็ตามที่ทำงานที่ต้องไปติดต่องานทางไกล งานที่เกี่ยวข้องกับชีพจรรองเท้าหรือแม้แต่กระทั่งว่าเป็นงานอดิเรกหรือเป็นงานเพิ่มของคุณหรือเป็นงานฟรีแลนซ์ของคุณก็ตามนะคะช่วงนี้งานจะเด่นนะคะของชาวไฟ ส่วนบางท่านช่วงนี้จะมีโอกาสมีโชค บางท่านได้รถคันใหม่ นะคะบางท่านก็ได้รถคันใหม่ด้วย อารมณ์ของชาวไฟช่วงนี้จะบ่งบอกเลยค่ะว่าสิ่งต่างๆนานามันจะเกิด มันเกิดมันเกิดมันจะเกิดจุด พลิกผันนะคะมันจะเกิดอะไรที่ดีๆเกิดขึ้นนะคะของชาวไฟราศีร่วมธาตุนะเมษสิงห์ธนูอันนี้คือการบอกคร่าวๆเพราะบางท่านที่เข้ามาฟังก็อาจจะรู้สึกถึงการไม่ตรงนะเพราะว่า หนึ่งธาตุเนี่ย สามราศีย่อมไม่ตรงนะคะย่อมมีบางเรื่องที่ไม่ตรงบ้าง อ่ะทีนี้ค่ะนะคะความสำเร็จคือการต่อสู้อย่างเดียวค่ะตอนนี้นะคะคือการมุ่งมั่น นะคะการเริ่มต้น การขนขวายเพื่อให้ได้รับโอกาสเพื่อได้รับความสำเร็จนะคะของชาวไฟ ส่วนในเรื่องของความรักดาวศุกร์เป็นนิจนะคะอ่ามาดูในเรื่องของความรักคู่รักครอบครัวอาจจะมีในเรื่องของ การผิดใจกันบ้างนะกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือกับใครก็ได้นะคะคนรอบข้างได้หมดนะคะหรือคู่รักครอบครัวอาจจะหมายถึงการมีเหตุมีเหตุที่ต้องชีพจรลงเท้านะคะหรือคู่รักครอบครัวบางท่านก็อาจจะมีโชค โชคมาแล้วนะคะอาจจะมีโชคหรืออาจจะได้โอกาสอะไรบางสิ่งบางอย่างหรืออาจจะได้ทรัพย์สินหรือมีข่าวดีก็คือในเรื่องของสมาชิกใหม่เกิดขึ้นนะคะนั่นคือข่าวดีค่ะนะคะข่าวดีมากๆส่วน บางท่านก็มีโชคเลยค่ะโชคไม่คาดคิดโชคไม่คาดฝันโชคฟลุกโชคเสี่ยงได้หมดนะคะของชาวไฟ ส่วน ไอ้โชคเนี่ยน่าจะทุกสถานะนะต้องบอกก่อนน่าจะทุกสถานะส่วนคนที่มีปัญหาความรักก็อาจจะหมายถึงคุณอาจจะตัดสินเป็นฝ่ายคุณก็ได้ที่คุณรู้สึกว่า จะตัดสินใจละฉันจะลองเปลี่ยนแปลงละฉันจะอยู่ได้ด้วยตัวเองละฉันจะ เรียกความเชื่อมั่นตัวเองกลับคืนมาละในเมื่อระหว่างเรากับเขามันบางทีบางครั้งบางคราวมันยากถ้ามันยากจะไปต่อจริงๆอ่ะมันก็อาจจะหมายถึง การสิ้นสุดนะคะแต่ส่วนบางท่านก็อยู่ดีๆก็มีปัญหาไฟกันนะคะต้องระวังหน่อยนึงชาวโสดมีโอกาสได้พบรักทางเลือกใหม่ค่ะชาวไฟ ความรักทางเลือกใหม่ นะคะบางคนได้คนไกลบางคนได้คนมีตำหนิก็อันนั้นก็ว่ากันไปนะคะแต่เรามองว่าคุณอาจจะมีโอกาสได้พบรักทางเลือกใหม่ และบางท่านอาจจะหมายถึงจะมีโชคจากเพศตรงข้ามที่เข้ามาด้วยนะคะมีโอกาสอะไรดีๆจากเพศตรงข้ามที่เข้ามาได้นะคะโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของอ่ะเน้นเรื่องของการเงินอันนี้คือการบอกรวมๆคร่าวๆนะของชาวไฟนะคะ อ่าแต่ก่อนทำคลิป ธาตุไฟเนี่ยจะทำแต่เรื่องความรัก เพิ่งเปลี่ยนมาได้ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองหรือยังไง นะคะจะทำเรื่องของการเงินเข้าไปด้วยนะคะจะทำเรื่องของการเงินเข้าไปด้วย มาดูกันค่ะ การเงินการทองของชาวไฟ หนักเอาเบาสู้ทุกอย่างเลยค่ะแต่คุณรอดมาได้ คุณรอดมาได้ช่วงนี้บุกเบิกช่วงนี้อยากจะทำอะไรใหม่ๆอยากจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆโอกาสเป็นของคุณทั้งนั้นเลยโอกาสแห่งความสำเร็จเรื่องของการเงินนะคะเรื่องของการเงินนะคะส่วนบางท่านมีค่าใช้จ่ายการเงินที่เป็นภาระเป็นเงาตามตัวจ่ายให้กับใครคะไม่ใช่กับใครหรอกค่ะก็กับบริวารแหละถ้าใครที่มี มีบริวารนะคะมีบริวารช่วงนี้ชาวไฟจะมีโชค โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะมีโชคการเงินเงินทางไกลหรือคุณอยากต้องการเรียนรู้การลงทุนหมายถึงเอาเงินไปต่อเงินอย่างเงี้ยการเรียนรู้การลงทุนการเรียนรู้การการขยับขยายช่องทางรายได้คุณก็จะมีโอกาสในการเรียนรู้ช่องทางการเงินใหม่ๆนะคะเงินไกลๆเงินในอากาศหรือบางท่านจะเรียนรู้ในการลงทุนแบบ ถ้าบางท่านจะต้องการ ถ้าบางท่านจะต้องการการลงทุนแบบ ความเสี่ยง นะคะ จะขอเน้นว่าให้ต้องศึกษาให้ดีๆซะก่อนนะคะให้ศึกษาให้ดีๆซะก่อนชาวไฟช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการทำบ้านนะ นะคะ แล้วก็ ระวังสุขภาพร่างกายนิดนึง นะคะระวังสุขภาพร่างกายด้วยของชาวไฟ อาจจะมีค่าใช้จ่ายไปในเรื่องของสุขภาพร่างกาย หรือไม่ก็ค่าใช้จ่ายในการทำบ้าน การซ่อมบ้าน นะคะ แล้วก็ชาวไฟระวังมีปัญหางัดข้อกับใครด้วยนะในเรื่องของการเงิน นะคะหรือถ้าคุณมีลูกหนี้ นะคะถ้าคุณมีลูกหนี้ อือหือ ระวังลูกหนี้เหนียวหนี้นิดนึงนะ นะคะตรงเนี้ย มันจะเงียบอ่ะนะคะมันจะเงียบต้องทวงค่ะบางท่านทวงก็ปฏิเสธอีก โอเค ส่วน ชาวไฟถ้าโดนใครเข้ามาชักชวนในเรื่องของการลงทุนอะไรก็แล้วแต่ ต้องคุยกันให้เข้าใจ ต้องมีคุยกันเป็นเรื่องเป็นเรื่องของแบบว่าข้อตกลงที่ชัดเจนมากๆนะคะถ้ามีในเรื่องของการชักชวนลงทุนนะ อย่าไปไว้เนื้อเชื่อใจใครนะคะ อ่าอย่าลืมว่าลงคลิปดาวราหูเออลงคลิปราหูอมจันทร์ไปแล้วจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆวันนี้ด้วยนะคะบางท่านเกิดขึ้นบวกลบหน้าหลังบางท่านได้เกิดไปแล้วทำงานหาเงินเก็บเงินมาตั้งนานเอาเงินออมของตัวเองไปโดนเขาชักชวนร่วมลงทุนอย่างเงี้ยมันเป็นการไปโดนหลอกลวงเงี้ยโดนโกงนะคะได้ส่วนชาวไฟช่วงนี้สิ่งที่เด่นก็คือบางท่านมีโอกาสได้ทำบ้านบางท่านมีที่ทางมีที่ดินของตัวเองเอ๊ะฉันอยากจะปลูกบ้านก็มีโอกาสได้ปลูกนะคะบางท่านซ่อมบ้านนะคะบางท่านซ่อมบ้านอารมณ์ประมาณนั้นได้ ในเรื่องของการเงินค่ะนะคะการเงินรายรับดีแต่มีรายจ่าย ต้องบอกก่อนว่าจะเก็บช่วงนี้อารมณ์ประมาณว่าฉันอยากจะเก็บแหละ เอ้าทำไมมันเก็บไม่อยู่อารมณ์ประมาณนั้นนะคะหรืออยู่ดีมีเหตุต้องควักออกมาจ่ายเอาเงินเก็บของตัวเองควักออกมาจ่ายอย่างเงี้ยก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนบางท่านช่วงนี้จะได้ข้าวของมีค่าของมีราคา ได้ด้วยนะ หรือคุณจะซื้อให้กับตัวเองก็ได้ค่ะ ของมีค่าของมีราคาต่างๆนะคะแก้วแหวนเงินทองอะไรก็ว่ากันไป โอเคน่าจะประมาณนี้ในเรื่องของการเงินนะคะเดี๋ยวมาดูในโชคซิมีไหม เรื่องของโชคด้วยค่ะ โชคลาภ ความรักสักพักนะคะรอแป๊บหนึ่ง <coughs> งานโปรเจกต์ใหม่ๆงานใหม่ๆช่องทางแสวงหางานใหม่ๆการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้นนะชาวไฟส่วนบางท่านก็ชีพจรลงเท้าบางท่านอาจจะอยากจะไปมีมีในเรื่องของการเอ่อเรียนศึกษาต่อนะคะอารมณ์ประมาณนั้นได้นะ แล้วก็ช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคมากๆเลยค่ะนะคะได้ทั้งโชคเงินและก็ได้ทั้งโชคงานด้วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะคะ หรือบางท่านจะต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพื่อหาเงินน่ะ อันนั้นอาจจะเป็นโชคชีวิตมันอาจจะหมายถึงโอกาสน่ะมาแล้วโอกาสของคุณมาแล้วนะคะช่วงนี้บางท่านจะมีเกณฑ์การเดินทางไปเกี่ยวข้องกับสายมูกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ว่ากันไปและบางท่านช่วงนี้จะได้โชคทรัพย์เก่าทรัพย์สินเก่าทรัพย์มรดกเก่า หรือมีการเคลียร์ได้นะคะหรือบอกแล้วว่าโชคตรงนี้มาจากโชคแบบว่า เอ่อเรียกว่าไงดีอะ โชคมาจาก ผู้ใหญ่ก็ได้นะคะโชคมาจากผู้ใหญ่ช่วงนี้เซนส์แรงมากชาวไฟนะคะเซนส์แรงถ้าตัวเลขคุณก็เอาจาก common sense ของตัวเองนี่แหละนะคะแล้วก็ช่วงนี้ชาวไฟ มีเรื่องเกี่ยวข้องกับสายบุญด้วยงานบุญด้วยนะคะบางท่านก็มีเกณฑ์การเดินทางไปเกี่ยวข้องกับสายบุญงานบุญและโชคบางท่านจะมีโอกาสมากๆเลยค่ะใครสอบใครเลื่อนขั้นใครเลื่อนตำแหน่งก็จะมีโอกาสสมหวังด้วยนะคะมีโอกาสสมหวังมากๆนะ นะคะตรงนี้เด่นมากๆในเรื่องของโชคค่ะชาวไฟ หายใจหายคออย่างน้อยๆอ่ะไฟก็ช่วงนี้อะไรก็ดีขึ้นนะฮะอะไรก็น่าจะมองว่าในมุมมองที่ดีขึ้นโดยเฉพาะงานนะคะงานการติดต่อการเจรจาแล้วก็นะคะแล้วก็ตรงนี้โชคการเงินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชค นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคอยู่ก็อย่างน้อยๆอ่ะ อ่าจะมองว่า จะมองในมุมมองไหนอ่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีเรื่องของดาวเกตใช่ไหมอ่าดาวเกตทับราศีธนูอย่างเงี้ยก็ตรีโกณร่วมธาตุอีก นะคะส่งผลกับราศีร่วมธาตุอีก นะคะก็ได้ทั้งนั้นโชคมานะคะ ทรัพย์สินใหญ่ๆมาด้วยค่ะ ชาวธนู บางท่านได้ทรัพย์สินอะไรไม่รู้ใหญ่ๆหรือไม่ใหญ่แต่มูลค่าเป็นมูลค่านะคะ โอเคมาดูความรักกันบ้างละ บางคนรอถึงเรื่องความรักนะคะบางคนก็ไม่ได้รอแต่คลิปนี้จะบอกจะบอกเรื่องของการงานเอ้ยการเงินอ่างานก็อาจจะพ่วงมาด้วยแหละนะคะเพราะว่าต้องเปิดไพ่รอบด้านคุณไว้ก่อน อ่ามาดูกันค่ะ ความรักค่ะ คู่รักครอบครัว โอ้อยากจะบุกเบิกทำอะไรใหม่ๆตอนนี้โอกาสมันมาน่ะ นะคะสิ่งดีๆมาค่ะข่าวดีมาโชคดีมา งานใหม่มานะคะส่วนใครที่มีปัญหางัดข้อกับทีมงานเพื่อนร่วมงาน ก็จะมองในแบบนี้นะก็จะมองในมุมมองว่าคุณก็เอาตัวรอดได้แหละ นะคะหรือคุณก็จะไม่ยอมอะอารมณ์ด้วยมันเป็นอารมณ์ด้วยล่ะนะคะช่วงนี้ อาทิตย์ทับสิงห์เนี้ยมันเป็นเรื่องของอารมณ์อยู่ละ แล้วก็มันก็ส่งผลกับร่วมธาตุอยู่แล้ว นะคะส่วน คู่รักครอบครัวบางคู่รักจะมีเกณฑ์การลงทุนเพิ่ม งานธุรกิจก็อาจจะหมายถึงการขยับขยายนะคะตรงนี้เขาเรียกว่าการลงทุนเพิ่ม ทางธุรกิจที่ทำมาเริ่มมองเห็นอะไรที่มันเป็นโอกาสก่อนหน้านี้อาจจะเงียบเหงาซบเซาแต่ตอนนี้เงินมันมานะคะเงินมันมาการติดต่อสื่อสารอะไรใดๆต่างๆนานานะคะก็ย่อมมองว่ามันก็น่าจะเป็นโอกาสเพราะบางท่านอ่ะทั้งเหนื่อยติดต่อบางทีมันก็มีเหนื่อยบ้างแหละเจรจากว่าจะสำเร็จนะคะอันนั้นก็มีบ้างเพราะว่าดาวพุธก็ มหาจักรอีกอะแต่มันได้โชคไงได้ทั้งดีและได้ทั้งเหนื่อยอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนภายในครอบครัวก็น่าจะค่าใช้จ่าย รอบด้านอารมณ์ประมาณว่ารอบด้านได้หมด นะคะตรงนี้ แต่ในครอบครัวตรงนี้รู้สึกว่าเขาจะพยายามเน้นในเรื่องของงานทั้งนั้นเลยนะ การติดต่อการเจรจาการงานการทำงานการขยับขยายการการมีที่ทางที่ทำกินใหม่บางท่านน่ะนะคะบางท่านอยากจะเปิดการตลาดอย่างเงี้ยคู่แข่งทางการตลาดสูงอ่ะเราอาจจะอยากจะมีที่ทำกินใหม่ได้หรือจะแสวงหาช่องทางลูกค้าใหม่ๆได้ นะคะอยู่รอบตัวตนของคุณเลยค่ะในเรื่องของงานเรื่องของเงินน่ะ นะคะช่วงนี้มีงานทางเลือกเข้ามาค่ะ นะคะช่วงนี้เด่นมากๆและชาวไฟบางท่านก็จะมีในเรื่องของการเอ่ออยู่ไม่ติดบ้านชีพจรลงเท้าหน่อยนึงส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรักระวังรักทางเลือก ระวังรักทางเลือกรักปกปิดปิดบัง นะคะ ระวังศัตรูหัวใจ หรืออารมณ์ประมาณว่าที่ผ่านมาเหนื่อยมากเลยกับความรักแล้วรู้สึกได้ถึงแบบว่า มันยากมากๆแล้วเนาะถ้าความรักจะกลับมาดีกันกลับมาดีกันอะอะไรมันก็ติดนู่นติดนี่ไปหมดเลยคุยกันก็บางทีก็ไม่เข้าใจบางทีก็ทะเลาะกันอันนั้นอะคนที่สลับคุยกันไม่เข้าใจให้ที่ทะเลาะกันอะ เชื่อว่าให้ให้แบบว่า บางทีเราก็ลดลาวาศอกต่อกันเขาใจร้อนเราก็นิ่ง เราใจร้อนเขาก็ต้องนิ่งนะคะตรงนี้นะก็ให้ลดลาวาศอกให้ประคับประคองกันไปค่ะเดือนหน้าฟ้าใหม่ก็จะดีค่ะไพ่เขาก็ตอบมาแบบนี้ส่วนบางท่านไม่แล้วบางท่านคือตัดสินใจทางเลือกใหม่บางท่านหลายๆคู่นะคะจะมีเกณฑ์การจบความสัมพันธ์ นะจะมีเกณฑ์การจบความสัมพันธ์ในช่วงนี้ด้วย โอเคก็ระวังนิดนึงนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาความรัก หรือบางคนเริ่มไม่แน่ใจแล้วอะกับความรักครั้งนี้ และยิ่งหนำซ้ำบางท่านอะสู้ไม่ไหวแล้วรู้สึกว่ามีคู่แข่งละมีมือที่สามเข้ามาแทรกละ ฉันไม่อยากจะสู้แล้วฉันไม่อยากจะพยายามแล้วฉันเหนื่อยเหลือเกินนะคะก็คือการปลดปล่อยการปล่อยวาง การตีจากค่ะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตีจากแล้วนะคะ หรือกำลังจะมีเหตุการณ์การตีจากก็ต้องระมัดระวังมากๆเลยนะคะอย่างน้อยๆตรงนี้เขาบทสรุปมาให้ก็คือ ต่างคนต่างเดิน ไม่รู้ใครใครเดินหนีใครแต่จะมีการต่างคนต่างเดินหรือมีการทิ้งปัญหาทิ้งบอมมาไว้ให้ นะคะหรือ จะรู้สึกได้อะว่าเขาต้องการไปจากชีวิตของเราเพื่อความปรารถนาของเขาเพื่อการลุ่มหลงของเขาก็อาจจะไปลุ่มหลงใครก็ได้นะคะตรงนี้มันเป็นลุ่มหลงนะคะตรงนี้มันมีเรื่องของการจบแบบปุบปับก็มีแบบฉับพลันก็มีและบางท่านที่ยังต้องทำอะไรร่วมกันจบกันไม่ได้ เพราะมีพัฒนาการที่ต้อง มีภาระร่วมกันอันนั้นก็อารมณ์ต้องเหมือนกับคนต่างคนต่างอยู่ นะคะต่างคนต่างอยู่ช่วงนี้ หลังจากนี้ชีวิตของชาวไฟเป็นยังไงบ้าง คุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณเสียเวลามามากพอละคุณจะต้องปลดล็อกตัวเองละ คุณจะต้องมองอนาคตตัวเองนะคะหลังจากนี้คุณอาจจะมองอนาคตในความสำเร็จชีวิตความก้าวหน้าในชีวิตความมั่นคงในชีวิตหรือคุณอาจจะรู้สึกว่าที่ผ่านมาเราเสียเวลากับความรักมามากแล้วเราต้องสมควรปลดล็อกแล้ว เราอาจจะคิดก็ได้ว่าเราพอแค่นี้ก่อนไหมเดี๋ยวสักวันหนึ่งความทุกข์มันก็หมดไปเองเดี๋ยวสักวันหนึ่งชีวิตของเรามันก็อาจจะได้โอกาสทางเลือกใหม่เองเกิดขึ้นนะคะตรงนี้มันจะมีเรื่องของทางทางเลือกใหม่แต่ใดๆก็แล้วแต่ใครก็ตามที่ไปจับโป๊ะอะไรก็ได้นะคะจับโป๊ะเขาอ่าเขามีทางเลือกใหม่อะไรก็ว่ากันไปคุณก็จะรู้สึกว่าฉันเสียเวลามามากพอละกับความหวัง กับความหวังครั้งนี้ คนโสด มาดูชาวโสดกันค่ะ เป็นยังไงบ้างชาวโสด ชาวโสดมีโอกาสได้พบรักนะคะหนึ่งแหละคนมีตำหนิแน่นอน ใครที่อยู่ในวัยเจนสูงอายุเยอะนะคะ ส่วนคนที่อายุน้อยก็จะมองในอารมณ์ของชาวธาตุไฟก็อาจจะรู้สึกว่ามี มีคนเข้ามาคุยเราก็ลันลาเราก็คุยอ่ะเพราะว่าอายุยังน้อยนี่ใช่ไหมเรายังไม่ได้มองอนาคตนี่นะคะช่วงนี้เสน่ห์แรงช่วงนี้มีคนเข้ามาพัวพันนะคะก็หมายถึงคุณก็ยังไม่แน่ใจหรอกกับความรัก นะคะแต่ถ้าวันนี้มีคุยก็คุยคุยแบบ happy สบายใจไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายคิดเอาวันนี้ก็พอนะคะอารมณ์ประมาณนั้นได้เป็นจุดเริ่มต้นโอกาสใหม่ๆทางเลือกใหม่และบางท่านก็มีรักทางเลือก บางท่านมีคนเข้ามาคุยของกับคุณน่ะ บางท่านก็บริหารเสน่ห์มีรักทางเลือกนะคะแต่ก็ยังอยากจะขอเลือกเลือกถูกสเปคเลือกถูกใจนะคะขอเลือกถูกใจเลือกถูกสเปคและที่สำคัญก็ต้องตรงตามปกตรงตามมาตรฐานด้วยชาวไฟถึงได้มองว่านะคะคุณก็อาจจะรู้สึกว่าอ่ะมีเข้ามาก็วันนี้เราคุยกันแบบสบายใจ happy นะคะดูซิเออเขาเรียกว่าการปฏิสัมพันธ์การสื่อสารกันอ่ะถ้ามันโอเคกันมันก็ไปเรื่อยๆแบบนี้แหละยังเอาแน่เอานอนไม่ได้หรอกยังไม่ไม่ได้มองอนาคตหรอกบางท่านก็เป็นแบบนี้สำหรับคนอายุน้อย นะคะ อ่าส่วนใครที่ อยู่ในวัยอีกหนึ่งเจนบอกแล้วว่าอาจจะมีคนมีตำหนิก็ได้และบางท่านจะมีการสื่อสารกันพูดใครที่มีคนเข้ามาคุยละก็อาจจะหมายถึงว่า ก็คาดหวังคาดหวังความชัดเจนด้วยบางท่านคาดหวังความชัดเจนนะคะ แล้วก็บางท่านก็ยังกักกักตัวเองอยู่เพราะบางท่านต้องการสเปคแล้วก็ต้องการตรงตามปก หรือคุณจะต้องรู้สึกว่าเขาต้องเข้ามาในรูปแบบที่อ่ะ ไม่ได้มา support แต่ก็ต้องส่งเสริมความมั่นคง นะคะฉุดเขาเรียกว่าอะไรดึงกันเจริญไม่ได้ฉุดกันลงอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะ คนที่เข้ามาหาคุณค่ะเขารอคำตอบรอความหวังจากคุณนะใครที่มีคนเข้ามาจีบแล้วรู้สึกว่าคุณยังไม่ได้ให้คำตอบเขานะคะ รอความหวังจากคุณอยู่นะรอคำตอบจากคุณอยู่นะคะพยายามตื้ออยู่นะเท่าที่เห็น แล้วก็รอโอกาสด้วย แต่ถ้าใครปิดกั้นปิดโอกาสกับเขาคนนี้ เขาก็รู้สึกได้ว่า ถ้าปิดกั้นจริงๆแล้วถ้าณวันวันหนึ่งมัน ถ้าณวันวันหนึ่งอ่ะมันไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่เขาคิด นะคะ ก็จะมองในมุมมองแบบนี้ค่ะเขาก็รู้สึกว่าเขาก็ไม่เป็นไรชีวิตเวลาเขาเขาก็ยังมีเหลือเขายังมีโอกาสเลือกทางเลือกใหม่เพราะฉะนั้นถึงได้มองชาวไฟว่าถ้าใครปิดกั้นแล้วถ้าเขาใช้ความพยายามแล้วแล้วรู้สึกถึงว่า โดนปฏิเสธหรือไม่มีอะไรคืบหน้าเขาก็อาจจะ อาจจะเรียกว่าถอย นะคะถอยห่าง ได้หรือถ้าไม่ใช่ถอยห่างก็อย่างน้อยๆ อย่างน้อยๆการสื่อสารเราเป็นมิตรภาพต่อกันก็ยังดีนะคะ แบบนี้ได้ค่ะ รู้สึกว่ามีคนมาหลงไหลเนี่ยชาวไฟ หรืออารมณ์ประมาณแบบนั้นอารมณ์ประมาณว่าคนที่เข้ามาจีบคุณน่ะเขาก็ยังไม่ได้ชัดเจนถึงไหนก็ได้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้ระยะเวลา หรืออารมณ์ที่เข้ามาจีบคุณน่ะอารมณ์ประมาณว่าเขาเขาก็จีบกันแหละจีบติดก็คุยกันไปเรื่อยๆนะคะแต่ตัวเขา เราก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้มองไปถึงครอบครัว จะมองในมุมมองว่าเขาก็ยังไม่ได้มองไปถึงอนาคตถึงครอบครัว สิบห้าวันเองอะ ชาวไฟ ทางเลือกใหม่โอกาสใหม่ๆน่าจะเริ่มต้นแล้วนะจุดเปลี่ยนแปลงของคุณนะคะ ลองเริ่มต้นลองเรียกความมั่นใจของตัวเองดูนะคะหรือจะมีใครเข้ามา ติดต่อพูดคุยกับคุณอะอย่างน้อยๆทำให้คุณมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ตัวเองไม่ใช่เป็นคนอาภัพรักอย่างเดียวไม่ใช่มีความรักแล้วผิดหวังเพราะบางท่านก็ผิดหวังความรักมาจริงๆรักทางเลือกใหม่ก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนกับคุณเช่นกันนะคะไม่ลองไม่รู้ไพ่เขาตอบมาให้แบบนี้ นะคะไม่ลองไม่รู้ความสุขของเรามันอยู่ที่เราตัดสินใจนะคะ ความสุขของเราอยู่ที่เราคบค้าสมาคมและบางท่านก็ไม่ต้องอะไรมากมายนะคะไม่ต้องอะไรมากมายในที่นี้หมายถึงก็ยังไม่ต้องมามีเงื่อนไข นะคะเอาที่สบายใจต่อกันแต่ถ้าเปิดใจความสุขมา เปิดใจความสุขมานะคะ จุดเริ่มต้นจุดเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นสำหรับชาวโสดบางท่านก็ได้คนมีตำหนินะ บางท่านก็มีคนแปลกๆ <laughs> หรือบางท่านอารมณ์ประมาณว่าไม่แปลกแต่แบบว่า เอ่อ มีเด็กก็ได้อ่าบางท่านก็ได้เด็กก็อีกต่างหากมองเห็นแบบนี้ เป็นการคบค้าสมาคมแบบที่ยังไม่ได้ไม่ได้มีเงื่อนไข นะคะชาวไฟความรักครั้งใหม่ทางเลือกใหม่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ นะคะอย่างน้อยๆก็ทำให้คุณมีความหวังถ้าคุณลองมองในมุมมองดีๆลองเปิดลองเปิดใจดูบ้างนะคะลองเปิดใจดูบ้างส่วนใครที่อกหัก ก็อาจจะรู้สึกว่าความรักที่คุณมอบให้กับเขาอะ มันอาจจะถึงเวลาที่คุณอาจจะต้องเสียสละหรือถึงเวลาที่คุณอาจจะต้องมองในมุมมองใหม่ๆหรือถึงเวลาที่คุณอาจจะต้องตัดสินใจปล่อยวาง นะคะในเรื่องของความรักอารมณ์ประมาณนั้นนะ เพราะมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นปัญหาและบางท่านก็เป็นปัญหาคาราคาซัง ยื้อยุดกันอยู่อย่างนี้มาสักพักแล้วนะคะ งานจะมีโอกาสได้งานใหม่ๆค่ะ และบางท่านก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จในงานทางเลือกใหม่ๆด้วย โอเค ความรัก รักมาเยือนนะคะ บางท่านได้คนมีคนเป็นพ่อไม้แม่ไม้ก็มี คนทางไกลก็มี มีเข้ามาหมดเลยแหละนะคะ ตรงนี้อยู่ที่คุณจะจะเน้นในลักษณะของการที่คุณต้องเริ่มมีมุมมองใหม่ๆ เปิดโอกาส เปิดประสบการณ์ใหม่ แต่บางท่านก็ช่างเลือกอยู่แล้ว ชาวไฟเป็นคนช่างเลือกอยู่แล้ว เลือกคนนั้นไม่ใช่แค่ถูกสเปค คนนั้นต้องตรงตามมาตรฐานอีก คนนั้นต้องเหมาะสมด้วย ต้องคู่ควรด้วย ต้องเข้ามาในรูปแบบส่งเสริมกันและกันด้วยนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้ สิบห้า วันอย่างน้อยๆชาวโสด มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ใจตน ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีความสำเร็จ คิดเงินได้เงินช่วงนี้นะคะ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง บางท่านมีโชคจริงๆนะ ไพ่โชคเปิดขึ้นมาให้เห็นนะคะ เรื่องของความรักก็จะมีโอกาสได้พบทางเลือกใหม่ด้วยค่ะ มิตรภาพใหม่ๆ และบางท่านก็อาจจะได้ในเรื่องของเพศตรงข้ามเข้ามาส่งเสริมอีกต่างหากนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้ค่ะ ไว้ไปติดตามคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็มีคลิปพิเศษด้วยคือดาวพฤหัสเดินถอยหลังนะคะ ก็ติดตามกันได้ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่ส่งกำลังใจแล้วก็ เอฟ ซี ที่อุปถัมภ์ช่องสนับสนุนช่องนะ กดปุ่ม Super Thanks ให้ก็ขอขอบคุณด้วยใจมากๆนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ ทุกการติดตามทุกกำลังใจทุกการสนับสนุนคือกำลังใจทั้งนั้นนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ